สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ท่ออนาคอนด้าของเจ๊โหดนะครับ นี่สายยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะแรงขนาดไหนนะครับ นี่ ไปแล้วครับ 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 โอ้โห นู่นนะครับ โอ้ครับ โอ้ครับ เห็นนะครับ โอ้โห แรงจริงๆนะครับ นี่น้ำท่วมกรุงเทพพาไปใช้ได้นะครับเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ